สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 15:33 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรม ในการนี้ทรงพระสุหร่ายทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินแผ่นศิลาฤกษ์แล้วทรงวางลงในหลุม จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรมความสูง 26 ชั้น มีความกว้างขวางสง่างามผสมผสานองค์ประกอบภูมิสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยแสดงถึงการดำรงอยู่ขององค์กรตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันทั้งนำรูปแบบของดอกบัวไทยสื่อถึงความบริสุทธิ์มาประยุกต์ใช้ในแกนของอาคารแสดงถึงการคุ้มครองความบริสุทธิ์ยุติธรรมอันเป็นภารกิจสำคัญของศาลยุติธรรมด้านหน้าอาคารมีแนวเสาขนาดใหญ่ประดับเรียงกันเหมือนอาคารศาลทั่วไปอันเป็นรูปแบบการเชื่อมโยงกับอาคารศาลหลังอื่นบริเวณข้างเคียงกันตรงจุดเชื่อมการสัญจรชั้นล่างกับชั้นหนึ่งได้ออกแบบผนังประดับป้ายชื่ออาคารซึ่งเป็นลักษณะอาคารในยุคสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพื้นที่ภายในอาคารชั้นหนึ่งมีส่วนที่เป็นลานกว้างเพื่อรองรับผู้ที่มาติดต่อราชการและใช้สอยอาคารการออกแบบยังคำนึงถึงการประหยัดพลังงานเลือกใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทานมีอายุการใช้งานยาวนานสามารถหาทดแทนได้ในอนาคต โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน 120 คนสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานอิสระมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงานธุรการของศาลยุติธรรมเมื่อศาลได้แยกออกจากกระทรวงยุติธรรมตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 แล้วพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรมพุทธศักราช 2543 มีผลบังคับใช้ จึงได้ก่อตั้งสำนักงานศาลยุติธรรมและเริ่มปฏิบัติภารกิจตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม 2543 มีภารกิจสำคัญคือรับผิดชอบงานด้านธุรการของศาลยุติธรรมส่งเสริมงานตุลาการและงานวิชาการเพื่อเสริมสร้างให้การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลยุติธรรมทั่วประเทศเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วเท่าเทียมเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพแต่เดิมสำนักงานศาลยุติธรรมใช้อาคารร่วมกับอาคารที่ทำการศาลอาญาและวันที่ 11 มกราคม 2567 ได้ย้ายที่ทำการมาอย่างอาคารสร้างใหม่มีหน่วยงานสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมเข้าปฏิบัติงานจำนวน 20 สำนักและกอง
เวลา 16:56 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาที่มีผลงานในสาขาต่างๆเป็นที่ประจักษ์เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในวงกว้างเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี 2566 ตามลำดับดังนี้ นางพรสันวัฒนนางกูลสาขามนุษยศาสตร์นางทิศนาแขมมณีสาขาศึกษาศาสตร์นายปริญญาจินดาประเสริฐสาขาวิศวกรรมศาสตร์นางเพ็ญจิตศรีนพคุณสาขาวิศวกรรมศาสตร์นายจรัญมหาธุมรัตน์สาขาแพทยศาสตร์นายมานิตศรีสุรพานนท์สาขาแพทยศาสตร์นางสาวรังสินีโสธรวิทย์สาขาเกษตรศาสตร์นางพรทิพาเล็กเจริญสุขสาขาแพทยศาสตร์สัตวแพทยศาสตร์ เวลา 17:20 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานกาล่าดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติเบญจกตัญญูตาในโครงการสสทวทร่วมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกรจารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินและประธานคณะกรรมการดำเนินงานจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นทุนประเดิมในการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
เวลา 17:38 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและพลโทนพดลปิ่นทองรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์ประกอบจำนวน 100 ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือในการฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ให้ใช้ประโยชน์ ของให้เพื่อให้ส่วนรวมด้วยนะครับ นี่แหละมอบให้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายและทรงพระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจแก่จิตอาสาทุกภาคส่วนที่ร่วมกันให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีและสามารถบรรเทาสถานการณ์ให้คลี่คลายลงได้ตามลำดับซึ่งปัจจุบันปริมาณน้ำเริ่มลดลงประชาชนกลับเข้าพื้นที่เพื่อฟื้นฟูบ้านเรือนและทำความสะอาดแต่ยังคงเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากมีดินโคลนที่มากับน้ำเป็นจำนวนมากทับถมอยู่และขาดแคลนเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือนในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์ประกอบจำนวน100ชุดให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำหรับนำไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือนราษฎรที่สาธารณประโยชน์วัดถนนและสถานที่ราชการเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เมเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาร์เมเนียซึ่งตรงกับวันที่ 21 กันยายน 2567 พระท่านนายวาฮาน คาชาธุรยัน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เมเนีย กรุงเยเรวาน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาร์เมเนีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอาร์เมเนียสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอาร์เมเนียได้พัฒนาก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจผ่านความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนในกิจการหลากหลายด้านระหว่างกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะในด้านธุรกิจการค้าและการลงทุนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตาซึ่งตรงกับวันที่ 21 กันยายน 2567 พระท่านดร.มิเรียม สปิเตรี เดโบโน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตากรุงวาเลตตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมอลตามีความก้าวหน้ารุ่งเรืองความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐมอลตาได้พัฒนามาอย่างมั่นคงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าด้วยการสนับสนุนของท่านไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศเราทั้งสองจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยความร่วมมือที่ขยายกว้างขวางออกไปโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เวลา 14:45 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าสยามพารากอนโอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลและทุนการศึกษาประจำปี 2567 ของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประกอบด้วยบัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาวิชาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลเกียรติบัตรและเข็มกลัดมูลนิธิ 4 คนบัณฑิตดีเยี่ยมเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มกลัดมูลนิธิ 37 คน จากนั้นพระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์ 8 คน และผู้สนับสนุนการจัดงานของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิและรับพระราชทานของที่ระลึก 22 คน จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกปีนี้จัดขึ้นในหัวข้อสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กันยายน 2567 แบ่งเป็น 4 ส่วนคือส่วนแรกแสดงพระราชประวัติในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กที่สามารถเลือกอ่านเนื้อหาได้และในรูปแบบบอร์ดนิทรรศการโดยนำคำสอนที่ทรงลิขิตไว้ว่าประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่ 1 เป็นหลักในการจัดนิทรรศการ ส่วนที่ 2 การให้ความรู้ด้านสุขภาพได้แก่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามหันตภัยเด็กและเยาวชนโดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่เรื่องสูงวัยไปต่อโดยสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรื่องความรุนแรงต่อสตรีความจริงที่ถูกมองข้ามโดยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนที่ 3 การให้บริการด้านสุขภาพได้แก่การตรวจคัดกรองและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตโดยสถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยากรมสุขภาพจิต การดูแลสุขภาพชุมชนระดับปฐมภูมิ กรณีโรคซึมเศร้าและมะเร็งเต้านม การเจาะเลือดตรวจน้ำตาลเบื้องต้น วัดความดันโลหิต ให้ความรู้และแนะนำเรื่องสุขภาพ โดยสถาบันพระบรมราชชนก ส่วนที่ 4 การเสวนาทางวิชาการและการแสดงเช่น การเสวนาในหัวข้อบุหรี่ไฟฟ้ามหันตภัยเด็กและเยาวชน และหัวข้อก้าวทันสังคมไทย และการแสดงผลงานการอาชีพของนักเรียนโรงเรียนวัดปทุมวนาราม ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 4 เวลา 12:27 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 4 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 คน พระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี 2566 จำนวน 2 คน และผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี 2566 จำนวน 2 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม 2,068 คน โอกาสนี้มีพระโอวาทใจความตอนหนึ่งว่าการพัฒนาสังคมและสร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้แก่ส่วนรวมนั้นเป็นสิ่งที่แต่ละคนสามารถกระทำได้ตามกำลังของตนเองและหากทุกคนทุกฝ่ายพร้อมใจปฏิบัติให้สอดคล้องกันอย่างเหมาะสมถูกต้องแล้วก็จะบังเกิดผลอันยิ่งใหญ่เป็นประโยชน์ที่ยิ่งกว้างขวางทั้งแก่บุคคลและส่วนรวมจึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจประกอบอาชีพการงานและปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบของตนให้สำเร็จผลอย่างดีที่สุดพร้อมทั้งร่วมมือร่วมใจกันให้เข้มแข็งเหนียวแน่นในอันที่จะนำความรู้ที่แต่ละคนมีอยู่มาปรับใช้ให้ประกอบส่งเสริมกันเพื่อปฏิบัติงานของส่วนรวมและของชาติให้ดำเนินก้าวหน้าด้วยความเสียสละอุทิศตนสมดังพระราชปณิธานที่ยึดมั่นเป็นหลักชัยถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมที่ตนร่วมอยู่และแผ่ขยายต่อยอดไปถึงชาติบ้านเมืองและโลกอันจะทำให้ทุกคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมและในโลกของเราดำเนินชีวิตได้ด้วยความวัฒนาผาสุกสืบไป
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 3 เวลา 10:14 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประจำปีการศึกษา 2565 โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คนและผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากทั้งสองมหาวิทยาลัยเข้ารับปริญญาบัตรรวม 2,454 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมุ่งมั่นดำเนินงานที่เน้นการพัฒนากำลังคนส่งเสริมนวัตกรรมและพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีและสระบุรีพัฒนาหลักสูตรที่ยึดนักศึกษาเป็นศูนย์กลางมีความยืดหยุ่นและตอบสนองต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนในโครงการบูรณาการการศึกษาและการทำงานควบคู่กันลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วยการยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนในโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและพัฒนาทักษะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่อาทิทักษะดิจิทัลและภาษาอังกฤษส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในการเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและพัฒนาท้องถิ่นตามสภาพปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของชุมชนสร้างภูมิคุ้มกันให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนดำเนินงานผ่านโครงการต่างๆอาทิโครงการวิศวกรสังคมเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งและสร้างเสริมสมรรถนะผู้เรียนให้สมบูรณ์สู่การเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสาพร้อมช่วยเหลือสังคมโครงการส่งเสริมความรักสามัคคีความมีระเบียบวินัยเข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปติดตามความก้าวหน้าของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวบ้านใหม่สามัคคีอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อปี 2523 ทรงรับหมู่บ้านไว้ในการดูแลของโครงการหลวงเพื่อช่วยเหลือเรื่องการขาดแคลนน้ำและในปีเดียวกันได้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวเริ่มจากการจัดสรรที่ดินทำกินแก่ราษฎร ต่อมาในปี 2527 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการจัดหาแหล่งน้ำและการพัฒนาที่ดินบนพื้นที่ 3,000 ไร่แก่ราษฎร 210 ครัวเรือน และในปี 2535 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและมีพระราชกระแสรับสั่งให้กรมชลประทานเร่งก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรโดยได้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำความจุ 25,000 ลูกบาศก์เมตรและระบบท่อส่งน้ำจากฝายผาแดง ในปี 2562 โครงการหลวงได้ประสานสร้างบ่อเก็บน้ำอีก 3 บ่อเพื่อกระจายน้ำใช้ในแปลงเกษตร ปัจจุบันความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้น องคมนตรีจึงมอบแนวทางแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดดำเนินการเร่งด่วนโดยยึดพระราชประสงค์และแนวทางพระราชทาน ด้านการพัฒนาอาชีพส่งเสริมการปลูกผักสมุนไพรพืชไร่ผลไม้ไม้ดอกเมืองหนาว 33 ชนิด อาทิแก้วมังกร ฟิก และฟักทองญี่ปุ่น พร้อมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาเผ่าคชิน อาคา ลาหู ลีซู จีนยูนาน ไทยใหญ่และละว้า รวม 4 หมู่บ้านกว่า 16,000 คน ให้มีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าเกณฑ์ชี้วัดความยากจนของประเทศ สำหรับโครงการก่อสร้างโรงงานต้นแบบการผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลประสิทธิภาพสูง เป็นโครงการศึกษาวิจัย การประยุกต์ใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีการผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลประสิทธิภาพสูง หรือถ่านชีวภาพ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานความร้อนในโรงงานอุตสาหกรรม โดยนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่ต้องเผาทำลายมาทำเป็นเชื้อเพลิง เป็นการลดต้นทุน ลดการปล่อยคาร์บอน และลดมลภาวะทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก อำเภอเชียงดาว เดิมมีชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง อพยพมาจากบ้านบ่อเหล็ก อำเภอจอมทอง เนื่องจากที่ดินทำกินเดิม ไม่เหมาะกับการเพาะปลูก จึงขอพระราชทานที่อยู่อาศัยและทำกิน ในปี 2523 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์เพื่อส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎร ปัจจุบันมีชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ลาหู ปากาเกยอ และคนเมืองปลูกพืชผัก ไม้ดอกเมืองหนาว จากฐานความรู้ที่เหมาะสม และเป็นแหล่งคัดเลือกพันธุ์พืช โดยปีนี้ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์ไม้ดอกคือเบญจมาศพันธุ์รอยัลวัน ทั้งยังเป็นแหล่งผลิตกิ่งพันธุ์เบญจมาศเพื่อส่งเสริมแก่เกษตรกรในพื้นที่ต่างๆนอกจากนี้ยังมีฝรั่งไส้แดงที่รวบรวมพันธุ์มาปลูกทดสอบเพื่อคัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสม เมื่อสำเร็จจะนำไปปลูกยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่โรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทแอนด์โฮเทลอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีโปรดให้นายเฉลิมพลทันจิตรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยความร่วมมือของคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพสัตว์ สุขภาพคน และการจัดการปัญหาสุนัขในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ประกอบด้วยการบรรยายทางวิชาการ การฝึกใช้แอปพลิเคชันเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และการระดมสมอง มีกลุ่มเป้าหมายคือเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ครูผู้สอนด้านสุขศึกษา อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้แทนชุมชนประมาณ 150 คน